สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงงานประชุมวิชาการทางด้านทัศนมาตรแห่งเอเชีย ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับ ชาวทัศนมาตรเองนะครับ งานประชุม เอ โอ ซี นะครับ Asia Optometric Conference นี้นะครับ จะจัดขึ้นทุกๆ สอง ปีนะครับ ในประเทศกลุ่มสมาชิก ซึ่งมีการจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันสิบหก ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ โดยการประชุมแต่ละครั้งนะครับ ก็จะดึงดูดนักทัศนมาตรในเอเชีย ซึ่ง ประเทศที่เป็นกลุ่มสมาชิกนะครับ ก็จะเข้าร่วมในงานประชุมครั้งนี้โดยรวมราวๆประมาณ หกร้อย คนนะครับ การประชุม เอ โอ ซี จะจัดขึ้นโดยสภาทัศนมาตรแห่งเอเชีย จะมีการเวียนทุกๆ สอง ปีนะครับ ตามกลุ่มประเทศสมาชิก ซึ่งปีนี้นะครับ ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม สำหรับประเทศไทยเองนะครับ แม่งานที่ดำเนินการจัดกิจกรรมประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับ นำโดยสมาคมทัศนมาตรศาสตร์แห่งประเทศไทย ดร.ณรงค์ ลีดาสวัสดิ์ นายกสมาคม ดร.ดนัย ตันเกิดมงคล อดีตคณบดี คณะทัศนมาตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะกรรมการสมาคม ทัศนมาตรศาสตร์แห่งประเทศไทย งานประชุมวิชาการทัศนมาตรศาสตร์แห่งเอเชียในครั้งนี้นะครับ เป็นงานประชุมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล เจ้ากระทรวง ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านก็ให้ความสนใจนะครับ แว่วๆมานะครับ ท่านตอบรับที่จะมาร่วมงานด้วยนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และก็ตรงกับวันลอยกระทงพอดีครับ ก็จะเป็นการเชิญชวนทัศนมาตรของกลุ่มประเทศสมาชิกในเอเชียนะครับ ได้ร่วม ชมนิทรรศการชมการท่องเที่ยวใน เทศกาลลอยกระทงของประเทศไทยด้วยครับ การจัดงานประชุมแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเน้น topic หรือหัวข้อนะครับ ที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันงานวิจัยที่ชิ้นงานใหม่ๆนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตกัน แล้วก็ ยังรวมไปถึงการได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำความรู้จัก ทัศนมาตรในระดับต่างประเทศ หรือพบกับท่านศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆนะครับ จาก ทั่วมุมโลกที่เราเชิญมาเป็นวิทยากร แล้วก็เรายังจัดนิทรรศการ งานวิจัยต่างๆนะครับ ให้ท่านได้ เปิดประสบการณ์ให้ท่านได้เรียนรู้จากงานประชุมในครั้งนี้ครับ สถานที่จัดงานประชุมจะอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ ห้อง พิรัต ท่านสามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้ารถส่วนตัว สถานที่จัดงานก็กว้างขวางนะครับ มีความทันสมัย ท่านจะได้พบกับความตื่นตาตื่นใจในการประชุมครั้งนี้แน่นอนครับ เรามาดูกันครับ สภาทัศนมาตรแห่งเอเชียนะครับ ประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สิบสอง ประเทศนะครับ ประเทศที่หนึ่งนะครับ กัมพูชา ประเทศที่สอง จีน ประเทศที่สาม อินเดีย ประเทศที่สี่ อินโดนีเซีย ประเทศที่ห้า เกาหลี ประเทศที่หก ลาว ประเทศที่เจ็ด มาเลเซีย ประเทศที่แปด พม่า ประเทศที่เก้า ฟิลิปปินส์ ประเทศที่สิบ สิงคโปร์ ประเทศที่สิบเอ็ด ประเทศไทย แล้วก็ประเทศสุดท้ายครับ ประเทศที่สิบสอง ประเทศเวียดนามครับ อยากจะเชิญชวนทัศนมาตรประเทศไทยนะครับ เข้าร่วมงานประชุมครั้งนี้นะครับ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ มาร่วมสร้างความประทับใจที่น่าจดจำนะครับ กับงานประชุม เอ โอ ซี ที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ Vision for All Asia พี่น้องทัศนมาตรเข้ามาดูที่เว็บของสมาคมทัศนมาตรแห่งประเทศไทยนะครับ ไทย optometry dot org slash aoc สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีหัวข้อให้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีอัตราการชำระค่าเข้าร่วมประชุมนะครับ ก็จะมีช่วง Early Bird นะครับ ถ้าลงทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรทปกตินะครับ ท่านใดที่ไปลงทะเบียนหน้างานนะครับ ก็จะเสียแพงที่สุดนะครับ ทางที่ดีนะครับ ลงทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ จะได้เรทที่ดีที่สุดนะครับ งานประชุม เอ โอ ซี นี้นะครับ ยังเปิดลงทะเบียนให้กับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ เอ โอ ซี นะครับ ก็มีให้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็นักศึกษาก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับ โดยเรทอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ยังมีค่าลงทะเบียนในช่วงกาล่าดินเนอร์ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมได้เคยมีโอกาสได้ไปงานประชุมที่ประเทศมาเลเซียเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ รู้สึกถึงความประทับใจแล้วก็เห็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประเทศเจ้าภาพ แล้วก็สมาชิกจากหลายๆประเทศก็ไปรวมตัวกันที่งานประชุม เมื่อเราได้ไปที่งานประชุมเราก็จะเห็นบรรยากาศที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ยังได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวได้เห็นบรรยากาศเมืองของประเทศมาเลเซีย เช่นเดียวกันครับงานประชุม เอ โอ ซี ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ ครั้งที่สี่ วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ตรงกันกับเทศกาลวันลอยกระทงของประเทศไทยด้วย ผมอยากจะเชิญชวนนะครับ ทัศนมาตรชาวไทย ซึ่งเป็น สมาชิกประเทศเจ้าภาพนะครับในการจัดงานประชุม เอ โอ ซี ในครั้งนี้นะครับ มาร่วมรวมพลังมาร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับ ทัศนมาตรจากนานาประเทศที่จะมาร่วมงานประชุม เอ โอ ซี ที่ ไบเทคบางนา ในครั้งนี้ครับ มาลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ ลงทะเบียนก่อน วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ เป็นช่วง Early Bird จะได้ราคาพิเศษสุดนะครับ เจอกันที่งานนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ